เนาะ วันศีลแล้วก็ เข้าพรรษาพร้อมเนาะ
แม่น
อ๋อหนทางพี่น้องเอ้ย
โอ้
โอ้
รถลุงจันทร์เนาะ
คาแล้วบาทนี่คาแล้วคันหนึ่งบาทนี่ เห็นอะไรที่เราบ่ลง
มันฟรี
อยู่ซอยผัวแล้วบ่ ลงแล้วบาทนี่พี่น้องเอ้ย อึบจะสู่เด้ออึบอึบ อ้าวหนทางพี่น้องเอ้ย เนาะ ตุชิตจะได้ยอดวิวหลายๆเด้เนาะจะมีรายได้หลายๆสิเฮ็ดทางให้บ้านนี่ <laughs> สิเฮ็ดทางยากเลยพี่น้องเอ้ย ลูกเราก็อยู่รถ
ให้แล้วบัด
เผาเด้อเผาเด้อเราเผาเด้อ มันคุมล่างตีนอยู่เรา
ถามดูเราสิไปใส่ฝนตกลินนี่
เนาะ
บ่เห็นอยู่ซาน ไปใช้ตู้จานเอ้ย
ถามแล้วก่อน
ไปซะ
สบายดีเด้อไปทางใดเด้อ
โอ
ไปธาตุ
โอ้เพิ่นสิไปธาตุโพนเนาะ
้ย
ก็สิพาลูกพาเต้าไปธาตุโพน โอ้ฝนตกไปชิกับไปอันนี้เนาะ
ใจบุญเนาะเพิ่นนี่
ใจบุญไปขอพรมาจากเนาะสลายสงเกิมเลย
แม่น
แต่เจ้ายังบ่อยู่ข้อยก็สิไปปะเลย
กราบสบายดีพี่น้องสบายดี พ่อแม่พี่น้องเบ้อสุขุสู่คนเด้อพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ขออนุญาต นบหรือว่ากราบมือเดียวเด้อพี่น้องเพราะว่า อีกมือหนึ่งก็ถือ ขากล้องพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าอยู่ในรถก็บ่สะดวกแน่ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อพี่น้องเด้อโดยสบายดีพี่น้องบ่ว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทย ฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องของตู้ชิดปันสุขอีกแล้วพี่น้อง โดยพี่น้องมื้อนี้ตู้ชิดกะ มีโอกาสได้ไปกับสาวกึมกับสาวลายสบายดีสาวลายเด้อ
สบายดี
เขาจะไปไสมื้อนี้สาวลาย
เฮาสิออกไปบ้านโคกน้อยเนาะสิไปหาสาวเต็มเนาะพี่น้องก็คือว่าได้ข่าวว่าบ่าวไทยมาหาเพิ่นเนาะก็อยากไป้เยี่ยมเนาะ
โอ ลักขามโค้งบ่
แม่นคือว่ามันเป็นจังไดเนาะช่วงนี้
สาวเต็มนี่แม่นเป็นไม่ห้างบ่
แม่นคือก็เห็นว่าช่วงนี้หัวบันไดเพิ่นคือสิบ่แห้งเนาะบ่าวสิ
คือว่ายอดวิวแตกตึมๆ
แม่นก็เลยอยากไปหาลองเบิ่งเป็นจังไดความฮัก
โอเคพี่น้องเลยเนาะที่นี่ก็ วุ่นวายแหน่นิดนึง ปัญหา หา เว้นพี่น้องเลย มื้อนี้เฮา อันสาวเต็มนี่แม่นเพิ่นเป็นแม่ห้างบ่สลาย พี่น้องเลย เนาะเพราะว่าเฮาอยากพาพี่น้อง ชาวไทยไปเบิ่งนำว่า ฮัก โอเคพี่น้องเอ้ย ที่แรกว่าสิครับบ่ครับดอกพี่น้องเนาะ สิถ่ายภาพบรรยากาศหนทาง ออกจาก บ้านตุชิตให้เบิ่ง ว่าทางดีส่ำใดพี่น้องเอ้ยป้าโธ่ บ่ได้ว่าเลย พอฝนตกไปยากมายากแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีทุกคนเด้อออกพรรษาเลยพี่น้อง ออกพรรษาบ่หรือเข้าพรรษาวะ
เขา
เข้าพรรษาเนาะ
เขามื้อนี้
<laughs> เข้าพรรษามื้อนี้มันออกพรรษาละบุญทรงเฮือบ่สลาย
แม่น
มื้อนี้เฮาสิเดินทางเลยพาพี่น้องไปเบิ่งฮักข้ามโขง หนุ่มไทยกับสาวลาวพี่น้องเอ้ย เพิ่นเป็นคนจังหวัดใดสาวลาย
คือเห็นใน
ผู้บ่าวไทยนะ
ช่องสาวไล่ว่า101หรือว่าจังใดบ่แน่ใจเนาะเฮาก็ต้องไปถามเพิ่นอีกไหม
เพิ่นอยู่ร้อยเอ็ดบ่พี่น้อง
เพราะว่าข่อยก็ยังบ่เคยไปหาสาวเต็มจักเทื่อ
เนาะข้อยก็บ่ฮู้ว่าสเต็มนี่แม่นไผทุกคนเลย
แม่น
แต่ได้ยินทางสาวกึมกับสาวลายชวนไปกันเลยสิลองไปลองเบิ่ง ไปให้พี่น้องเบิ่งว่าฮักกันนี่มาหากันก็ได้พี่น้องเลยเนาะ มันก็บ่ได้ยากโอ้นี่มันก็ สะดวกสบายพี่น้องเลย สำหรับมีรถใหญ่เป็นของเจ้าของในให้ขี่ขับมารถสบายพี่น้องเฮ็ดพาสปอร์ตให้รถนำก็ได้เนาะเฮาก็ขี่มาเลย หรือว่าบ่มีก็เฮาก็ขี่รถโดยสารมาก็ได้พี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ก็สวยแล้วตัวซิดก็ยังบ่มีคลิป ลงจะคลิปก็เลยถ่ายภาพบรรยากาศมื้อนี้ก็ฝนตกลิ้นคือสิลิ้นเบิดมื้อแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ วันศีลใช่มื้อนี้วันศีลบ่สลายคือบ่แม่น
แม่น
วันศีลเนาะ วันศีลแล้วก็ เข้าพรรษาพร้อมเนาะ
แม่น
อ๋อหนทางพี่น้องเอ้ย
โอ้
โอ้
รถลุงจันทร์เนาะ
คาแล้วบาทนี่คาแล้วคันหนึ่งบาท เห็นอะไรที่เราบ่ลง
มันฟรี
อยู่ซอยผัวแล้วบ่ ลงแล้วบาทนี่พี่น้องเอ้ย อึบจะสู่เด้ออึบอึบ อ้าวหนทางพี่น้องเอ้ย เนาะ ตัวชิดจะได้ยอดวิวหลายๆเด้เนาะจะมีรายได้หลายๆสิเฮ็ดทางให้บ้านนี่ <laughs> สิเฮ็ดทางยากเลยพี่น้องเอ้ย ลูกเราก็อยู่รถ
ให้แล้วบัด
เอาเด้อพาเด้อล่ะพาเด้อ มันคุมล่างตีนอยู่แล้ว
ถามดูเราสิไปใส่ฝนตกลินนี่
เนาะ
บ่เห็นอยู่ซาน ไปใช้ตู้จานเอ้ย
ถามแล้วก่อน
ไปซะ
สบายดีเด้อไปทางใดเด้อ
โอ
ไปธาตุ
้ย
สิไปธาตุโพนเนาะ
ก็จะพาลูกพาเต้าไปธาตุโพน โอ้ฝนตกไปชิกับไปอันนี้เนาะ
ใจบุญเนาะเพิ่นนี่
ใจบุญไปขอพรมาจากเนาะสลายสงเกิมเลย
แม่น
แต่เจ้ายังบ่อยู่ข้อยก็สิไปปะแล้วกินยังเงามาเอาเจ้ากินนี่สอบประสาทขนาดเออ ข่อยโมโหสิตายเลย
ป้าเราสิไปอันเราสิไปธาตุบักไกลๆนึงไหนสลาย
มื้อนี้เป็นมื้อ มื้อนี้เป็นมื้ออันนี้วันศีลเพลงบ่ตุจิต
มันสิเพ่งแล้วก็เข้า
เพิ่นเข้าพรรษา
พรรษาพร้อมเนาะกันว่า
มื้อนี้แล้วเราสิไปขอพรจากท่านโพน
ไปขอพรก็อาจสิได้พรใหญ่อยู่เด้
ไปกันเนาะ
มื้อนี้ข่อยสิไปดูรถกันนะข่อยว่าถ่ายคลิปแล้ว
ขนาดเนาะ ทางเพื่อนเราก็ยังตั้งใจไปเนาะตุจิต
สิพาสไลด์ไปรับรถกัน
อ๋อ ใจกี่บาปแล้วเนาะสลายเนาะ
แม่น
อ๋อไปขี่ซาเล้งไปแล้วตัวชิดสิว่านี่จากบ้านโคกไปหาอันพระธาตุโพนนี่อันเพิ่นสิไปนี่พี่น้องประมาณห่วย40ปลายลักบ่40 ลักอีแหละพี่น้องคันบ่กลัวเด้
จักรักกดตุจิต ป้า แต่ว่าการเดินทางก็ยากลำบากเนาะ
อีกอย่างฝนตกอีกมื้อนี่อ๋อซาเล้งอีกโอ้ยตดเราเลยเนาะกับลูกเรา
ซาเล้งเพิ่น จักเราสิไปฮอดจักโมงเลยเนาะเพราะว่าทางมันเปื้อนมันต้องค่อยไป
แม่น อ๋อตก อันนี้ทางออกจากหมู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อสิไปใส่ทางใหญ่นี่ก็สิเดินทางก็ ประมาณ5 นาที
ใครเลยหานาที
5 นาที6 นาที
ไม่ได้
พี่น้องเนาะ
20 นาทีผมจะว่า
และนี่ออกจากบ้านโคกออกมานี่ก็สิประมาณ4 นาทีแหละ สิฮอด5 นาทีแหละพี่น้องเอ้ย ก็ใกล้สิฮอดแล้วภาพบรรยากาศก็ทักขะก็เป็น ตรงไร่ตรงนาพี่น้องเอ้ยเป็นป่าน้ำ เบื้องนี้ก็สิเป็นป่า ป่าก็ยังมีบ่หลายดอกพี่น้องเพิ่นก็สิเฮ็ดให้เฮ็ดนาเบิดแหละเพิ่นซาวออกเพิ่นสิเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเบิดแหละพี่น้องเอ้ย เนาะพี่น้องเนาะแต่ก่อนนี่บ่ได้มีได้เฮือนนี่พี่น้องแต่ก่อนนี่เป็นป่าเบิดแต่นี่ สิมีเฮือนกับภาพบรรยากาศก็สิประมาณนี้พี่น้องมื้อนี้ก็ฝนตกลินเหมาะแก่การนอนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แต่ก็บ่ได้นอนซ้ำมื้อนี้ ยันบ่มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งบ่มีคลิปให้ FC ของตุชิตเบิ่งก็ได้ฝนตกก็ต้องได้แข่งพี่น้องเอ้ย เหยียบขี้ตมเนาะโคกไป หนทางก็บ่ได้ถึงขั้นก็ว่ายากกว่าใดดอกพี่น้องแต่ว่ามันเป็นคุม จกจกเจ๊กๆว่าตรงหน้าเบิ่งนี่เพิ่น หากระดำหน้าแล้วได้นี่ โอ้นี่ น้องเอ้ย ภาพบรรยากาศตรงไร่ตรงนาฝนตกลินโอ้ยหาอะไรจับตะกแตนพี่น้องเอ้ย สลายบ่ได้ลงใส่บาตรบ่เช้านี่
บ่ ข้อยฟ้าวออกมา
สลายกับพาออกมาบ่ได้ใส่บาตร ยันว่าสลายใส่บาตรเนาะเข้าพรรษา เข้าพรรษา
และตอนแลงตู้จิตก็ลงฟังเทศน์ฟังธรรมบ่ตอนแลงน่ะ
แม่นบ่เพิ่นเวียนเทียนบ่ มีบ่บ้านเฮาเวียนเทียนก็ได้
ก็มีอยู่
อยู่ในเมืองนี่สิมีเวียนเทียนนำเนาะออกพรรษาเข้าพรรษานี่แหละว่าเวียนเทียน
แต่บ้านเราส่วนหลายก็สิฟังเทศน์
ฟังเทศน์ฟังธรรมพี่น้องเอ้ยอยู่ไทยก็คือสิตรงกันเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
เข้าพรรษาคือสิป้องกันกับอยู่ลาวเฮา เพราะว่าการศาสนา พุทธคือกันเนาะ ผู้คนขุด ห้องขุดหยังพี่น้องเอ้ย
นั่งตอนทางว่า
แม่น้ำล้น โอ้โหฝนตก น้ำไหล รั่วๆทางพี่น้องเอ้ย มันว่าเดือน10เดือน11นี่ก็ปลาได้นี่มีปลาได้เนาะสลายเนาะ
เดือนนั้นเดือนนี้หรือว่าเดือนหน้าก็ปลามันก็เริ่มลงแล้ว
เดือนนี้ยังบ่มีดอกปลาเดือนนี้นะมันยังน้อยอยู่
แต่ก็แม่น
ผู้แลจนเข่าม่านเข่าผู้นั้นเข่าจนสิชุกกันนะ
ของกลม
เข่ากลมแล้วฝนตกลิ้นอีกบาทนึงแล้วก็ปลาไหลปลาลงแล้วบาดนี้เนาะ
อืม
ตอนนี้ก็เข่าหักกระดำมันหักกระติดยังบ่มีดอกปลาพี่น้องเอ้ย มีแต่กบและยามนี่เนาะกบก็ยังมีบ่หลายสำนักกบก็ได้
กบก็ยังกบน้อยอยู่
นี่แหละพี่น้องคือตัวชิดขี่รถจักรคู่มือกะเที่ยวทางอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย ลำบากลำบนอยู่เนาะ บางเคสกะไปกะเฮาไปตั้งใจไปหาบางคนเพิ่นก็บ่อยู่เฮือนนะกะ บ่ได้ทายบางคนก็ได้ แต่ทุกอย่างก็ต้องมีปัญหามีเขาเอิ้นมีอุปสรรคแน่แหละพี่น้อง บางครอบครัวก็ยุ่งยากบางครอบครัวที่เฮาไปก็ หลายเรื่องหลายราวให้โศกแต่เฮาก็ ปัญหาทุกอย่างก็มีให้แก้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ใกล้เลยพี่น้องเอ้ยใกล้สิฮอดทางใหญ่เลย ภาพบรรยากาศตรงไหนตรงนาเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแล้วก็เราสิไปธาตุเนาะพิลึกอลี โมเมน
มื้อนี้ธาตุก็สิคนหลายเนาะ
โมเมนธาตุตัวนี้บ่อันสลาย
ธาตุใด
โมเมนธาตุอันอิงหั่งบ่อยู่ในเมืองสวรรค์บ่เพิ่นสิไปยันโมเมนดอกเนาะ
เพราะว่าส่วนหลายบ้านเรามักไปธาตุพูน
ยันธาตุโพนพุ่นแหละเนาะ พระธาตุโพนพี่น้องวานชื่อนี่ก็บ่เท่ากับมาได้พี่น้องเอ้ย บ่เท่าฮานาชแนลนี่พี่น้อง เพิ่นก็มานั่งกินข้าวอยู่ธาตุโพนเนาะถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปบ่เท่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็คือสิรีวิวพระธาตุโพนให้เบิ่งอยู่ดอก
โย่ จะเอกันแถววัน
เด้พี่น้องเอ้ยตอนนี้เฮาก็ได้มาฮอดทางถนนใหญ่โอ้ประมาณ10นาทีพอดี10นาที9นาทีพี่น้องสลาย เฮาเดินทางนี่พอดี10นาที10นาทีก็ฮอด เด้พี่น้องเนาะป้ายหมู่บ้านของตุชิตเอง นี่เนาะ บ้านโคกไง โคกอีเกิ้งพี่น้อง
วันนี้เราสิไปฮอดเทือนสองเต็มนี่จักนาทีบัด
เนาะเฮาก็สิไป
20 นาทีบ่จัก
ติดตามไปน้ำกัน สิประมาณนั้นเนาะวันนี้เฮาสิไปเฮือนสาวเต็มพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าเราล้างรถเลยตัวนี้พี่นะเฮาก็ล้างเลยเป็นหยังเฮาก็ มาเด้ โอ้คักเป็นหยังพี่น้องโอ้ น้ำแตกโคบโอ้ คักแท้นี่ แม่เราล้างรถนะ โอ้ โอ้ น้ำแตกจากจ้า ฝนตกลินพี่น้องเอ้ยแต่เมื่อคืนนี่เนาะสลายเนาะ ออกพรรษาเข้าพรรษาทุกปีนี่ฝนต้องตกลิ้นแมันบ่
บางเทื่อก็บ่ตก ปกตินี่มื้อนี้นี่ คันว่าเพิ่นบ่ย่อเป็นเดือนแปดสองคนนี่มื้อนี้นี่เป็นมื้ออิหยังใส่ข้าวใส่บาตรเขาบ่รับดินบ่คือเขาฮ้องภาษานะ
แต่ปีนี้มันแปดสองหน
แม่นเพิ่นย่อ
อยู่ไทยสิคือกันอยู่บ่พี่น้องเนาะ
คือกันคือสิ
ก็สิบ่ดอกสลาย
คำว่าแปดสองหนกับสิแปดสองหนคือกันอยู่บ่แบบที่นะ
คือการเห็นในนั้นเพิ่นเว้าอยู่
เพิ่นเอาลงเพชรลงลายบ่เพิ่นข่าวบ่
แม่น แม่น
คะแนนบ่ปล่อยสองคนแปลว่ามื้อนี้ห่อข้าวบ่ห่อข้าวประดับ
แม่นเป็นมื้อใส่บาตร
แปลว่าใส่บาตรห่อข้าวประดับประดินเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นก็เขาบ่รับดินก็เขาสลากนำกันเลย
ห่อข้าวสลากที่ว่าเขาเอิ้น
จริงมื้อนี้น่ะมันเป็นถ้าเพิ่นบ่ย่อมันเป็นเดือนเก้าเลยตุสิได้มื้อนี้
เสากึมซิ่งพี่น้องเพิ่นย่านบ่ทัน
เออ ไปหาตอนนั้นไปก็รอคิวแล้วนี่
ก็คอยเด้อ มีรถฮุนไดมาได้ทางหน้า
ไปนี่ก็รอคิวแล้วจะเสียคิวที่จะนะสลายนะเตรียมแล้วเจ้า อยากจะธรรมดาว่า YouTube ปัดโคกฝนตกแดดออกก็บ่ได้หวั่นได้
ว้าฝนตกก็บ่ได้อยู่เนาะบ้านโคกเฮาถิ่มฮอดไร่ฮอดนาเนาะแต่ละคนนี่
เอ้ย
พี่น้องเอ้ยเป็นคนดุไม่ได้ผู้ใจบุญบ้านโคก เอาก็ว่ากันดอกพี่น้องไอ้เนาะดีท้ายให้ทอดให้ พี่น้องให้ชาวโลกเขาเบิ่งน้ำกันพี่น้องไอ้เนาะ
ใจมักนะจึงเฮ็ดได้ YouTube ใจบ่มักเฮ็ดบ่ได้เด้
เพราะว่า บางคนอยู่ไกลเนาะกะเพิ่นคือเพิ่นอยู่ต่างประเทศอยู่ ต่างประเทศอยู่เยอรมันอยู่ ออสเตรเลียอยู่อเมริกาบางเทื่อเพิ่นก็อยากเห็นภาพบรรยากาศตรงไร่ตรงนาบ้านเฮาแบบนี้เนาะเพราะว่า อยู่ต่างประเทศส่วนหลายก็มีแต่โรงจักรโรงงานมีแต่ตึก มีแต่เฮือนหลังวักใหญ่พี่น้องเอ๋ยเนาะภาพบรรยากาศแบบนี้ก็สิหายากพี่น้องเอ๋ยบางทีก็อาจจะบ่มีผู้ใดเนาะบ่อนเพิ่นอยู่ก็ได้ถือโอกาสถ่ายเพิ่นเบิ่งพี่น้องมื้อนี้
อ๋อบ่ได้เข้ามาทำมาน้อยจะจักปีเลยเนาะหลาย
ฝนตกลิน บ่ทางมันน้อยดีอยู่เนาะตุชิตเคย
แม่น
ตุชิตถ่ายมาถ่ายน้องแดงแล้วก็เมื่อทางมันน้อยน่ะดีอยู่
ตอนที่ว่าฝนยังบ่ตกอะเนาะ
แม่น
ทางมันก็ง่ายอยู่ซั่น
ง่ายบ่
ง่ายกว่าบ้านเฮา
ป้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งในข้างทางนะสาวลาย งามช่ำเนาะ
แม่น
ฝนตกเล่นบัดพอดีเข่าเขียวเนาะ โอ้ใส่เบ็ดกบได้แบบนี้นะ
คักเนาะ
พี่น้องเอ้ยใส่เบ็ดกบแล้วแบบนี้ งามธรรมชาติงามพี่น้อง กล้องตุชิตกับสีงามแน่พี่น้องมีไม้กันสั่นเวลาขับรถตีนก็ สิบ่สั่นปานใดแล้วบัดนี้ แต่ก็บ่ได้ถามเบิ่งเจ้าของห้านเพิ่นว่าไม่กันน้ำอยู่บ่เนาะ บัดยามพ้นรถไปท้ายรถบ่กันน้ำรถ ตายพอแห้งได้บ่แม่นทางนี้บ่ทางเข้านี่นะเสากึมกายได้เด้ เด้ทางเข้าทางหลังกินนี่
ใช่ว่า
แม่น
บ้านโนนยางกินเนี่ย
แม่นทางเข้ามันโคกน้อยแล้วกินนี่นะ กลับไปรถ
เออแม่นความตู้ซิดแม่นๆอันนี้เป็นเฮือนยาสาวทอง
ถอยบ่มีรถทางหลังถอยรถ
นี่แหละเฮือนยาสาว
เส
ท้องแสน
ทองลูกเพิ่นมานี่
ากึมเพิ่นไกลโค้งเข้าอามันน้อยพี่น้องเอ้ย ถอยอย่างเดียว เด่นนี่แหละทางนี่แหละพี่น้องไอ้นี่ นี่แหละทางเขา
บ่มีหันป้าย
โอ้ย นุ่นยางนี่ตู้ซิด
บ่ขับไปรถ ขับไปรถเชื่อค่อย
คือว่าได้บ้านเขาบ่มีป้ายเนาะ
ขับไปรถมันคงน้อยบ่ได้มีป้ายบอกได้สลายไอ้นี่เข้าไปนี่ชื่อแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปชื่อเลยๆนะ คันเจ้ามาสองคนเจ้ากายได้
หาบ้านเป็นป้าย
พอจุข่อยฮอดแล้วปันข่อยมาสองคนเอาหลายเอาไปงูเข้าบ้าน จะสิลืมตัวกะดิว่ากายแล้วพอจะ
เนาะโตบ่ตัวเฮ้ย
กำลังสะบัดสะบึงนะเออมาเอาสิตัว โอ้ว่าลืมว่ะลืมตัวตู้ซิดว่ากายแล้วว่ะ โอเคโอนมาที่ลาวจนโอนหายแป๊บหนึ่งนะคะขับรถอยู่10
นี่เด้พี่น้องนี่
นาทีเด้อโอนอะไรส่งบินให้
นี่เด้พี่น้องเอาก็โง่ไปตามทางนี่เลย
ไปเบิ่งทางบ้านโคกน้อยเนาะ
บ้านโคกน้อยบ้านพี่น้อง
ว่าคือทางบ้านเฮาหรือบ่เนาะตุชิด
อู้เขางามดีสลายไหม
แมน
บ้านโคกน้อยมันคือบ้านโคกใหญ่บ่ทางเนาะ
แมนกับภาพบรรยากาศก็สิก็คือทางบ้านโคกง่ายเฮาแหละมีตรงให้ตรงนา
ทาง ทางบ้านบ่าวต้าบ้านสาวมีบ่
อันนี้บ่โอ้ทางบ้านบ่อต้าบ่นี่
แม่น
บ่อต้านี่เพิ่นอยู่บ้านโคกน้อยเนาะ
แม่นบ่าวต้าสาวแววหลายคนนะที่ทุกบ้านโคกบ่หลาย
ถ้าใช่ว่า YouTube ในประเทศลาวนี่บ้านโคกน้อยกับบ้านโคกใหญ่หลายก็หมู่เนาะแต่ว่าอันดับหนึ่งไปจ้ะ
อันดับหนึ่งของประเทศลาวเด้ เด้พี่น้อง แต่ทางก็สิประมาณนี้แหละ ไอ้อยู่รถสกึมมีโฟพี่น้องไอ้มันก็บ่ได้ถึงคำว่ายากปานใดหรอก มันก็ แบบว่าเป็นขุมเป็นบ่อนะพี่น้องเฮาก็ คอยไปพี่น้องไอ้ แต่ว่ารถต่ำประเภทรถเก่งนี่มันอาจจะยุ่งยากในเด้อพี่น้องก็ถึงขั้นว่ามาบ่ได้พุ่นแหละพี่น้องเพราะว่า คันว่ามาคันว่าไปได้ก็อีตนช่วงล่างพี่น้องเนาะเพราะว่ามันต่ำแหละช่วงล่างมันก็สิ เพสิหยังได้พี่น้องคันเฮา ขี่เฮาเที่ยวดุ อาจจะเป็นจำพวกรถรถสูงๆแน่พี่น้องกระบะ โฟวิวเนาะพี่น้องเนาะโฟวินเนาะ พวกรถฟอร์ดอีซูซุบอ รีโววีโก้อาจจะได้อยู่พี่น้องเนาะ พวกรถสูงๆรถต่ำนี่อาจจะยากๆในเด้อพี่น้องเด้อ
นี่
บรรยากาศก็ คือกันพี่น้องเอ้ย ตรงไห้ตรงหน้า
บ้านน้อยบ่ยากสำทางบ้านเฮาปานใด ยันรถเที่ยวบ่หลายคือบ้านเฮาเนาะหลาย
เพราะว่าบ้านโคกใหญ่สิมีรถใหญ่หลายหลายคัน แน่แล้วพี่น้องเนาะเพราะว่ารถกระเที่ยวหลาย รถนักกระเที่ยวหลายเนาะรถส่งเสาส่งทรายอย่างนี้
มันกันเฮาขี่รถมายังบ่ได้มีคนรถเที่ยวออกเที่ยวเข้าบัดบ้านเฮานี่รถสวนออกสวนเข้าเบิดมื้อเด้ รถดอกคนใด ดินบ่หวาดเด้
ห้านผู้บ่าวผู้สาวเห็นหยังกันอันนี้พี่น้อง อยู่ข้างทางนี่เนาะ
มันบอกเลขแล้วนะ
โอ้ข้าวงามเลยนี่เขียวลืมอยู่
โอ้
อ้าวขี้ตมขี้ตม
โหสุดยอดเลยรถข่อย
โอ้
โอ้ยังอะ
เพิ่นแก้จังเด้อันนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นแก้อัน เพิ่นแก้ก่อไผ่บ่อันนี้
เถียงนาลุงเทียมได้
อ๋อ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราก็เริ่มแนมเห็นเฮือนคนแหละใกล้สิฮอดจะน้อยก็ฮอดเนาะ เพราะว่าทางเข้ามันโคกน้อยนี่สิบ่สำมันโคกใหญ่บ่ไกลปานใด
แม่นสบอก
แม่นมันโคกใหญ่สิยื่นสิไกลกว่า มันโคกน้อยสิใกล้กว่า
นั่นก็คือคิดอยู่
จะน้อยก็ฮอดแล้วมันโคกน้อย
ฮอดง่ายอยู่เข้ามา
มันโคกใหญ่เฮามันสิยื่นสิโค้ง หลายโค้งหลายเต้าพี่น้องเอ้ยแบบมันบ่ซื่อคือทางมันโคกน้อยเด้
ลูกค้าสันกำลังดำนากินแต่เงินประจำ
ลูกค้าเสากึมเพิ่นไปเอาเงินนำเสากึมพี่น้อง
ไม่หนักมันเป็นลูกค้าพระเจ้า
โอ้ดินนี่งามแท้อันนี้สลายป้า อ้อมคักซ้ำอันนี้
เที่ยงเนาะ
เพียงเลี้ยงงัวเลี้ยงควายคักได้อันนี้ปล่อยงัวเขานี่ เจ้าของดินนี่ผู้ใดเด้เนาะ นี่
คันเขาหลัดทางนี้มาเขาตัวโดนแล้วลายลงไปเลยเนาะ
งามครับ
ตัดใจ
ขาหอ
เออคันว่าถ้าหอบ่มีน้ำนะ
โอ้
ง่ายเนาะ
ถ้าหอมไปบ่ได้ดอก ต้องใส่เฮือถ้าหอนะ ที่จริงมันโคกน้อยกับมันโคกใหญ่นะมาใกล้ๆกันนึงได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
ประมาณอัน 2-3 นาทีก็ฮอด
แต่ว่าอันว่าใส่ดินจัก10รถ10ปลายรถบอลน้ำ
ใส่ท่อพร้อมใส่ท่อพร้อม
ยามแรกนะใส่ท่อนั่นน่ะสิไปสะดวกเลยเนาะตุสิ
ฉันจะเฮ็ดครัวจมก็ได้ครัวจมก็บ่ได้เนาะเพราะว่าฝนตกมันก็เต็มคือเก่า
เพราะว่ามันสิอ่างบอนเดียวเด้เนาะตุสิที่มันยากนะ
แม่น แม่น
บ่สั่นก็ต้องเฮ็ดท่อใส่ท่อใหญ่ๆแล้วก็เอาดินถมน่ะได้
อันนี้เว้าพื้นอันมันมีห้วยเนาะพี่น้องมีห้วยกั้นไว้ระหว่างบ้านโคก น้อยกับบ้านโคกใหญ่แหละยามฝนแหละแม่นตัดขาดเด้อพี่น้องไปหากันบ่ได้เรือขับรถนี่
ทางเข้าฮอดใส่สลาย
ยับไปเรื่อย
ฮอดพี่ประสาทนะบ่อย
ๆอันนี้จะน้อยพัน
กายแล้วพี่ประชา
ฮอดใกล้เลยสบ่
ยังอยู่บ่ยังอยู่สิฮอดเลยนะนี่บ่เท่ได้นี่พี่น้อง นี่บ่เท่เลยนี่
แม่ คิวเสือแล้วบ่
บ่เท่
เดี๋ยวปะเดี๋ยวปะ สะพรอยู่บ้านบ่สะพรน่ะ สะพรอยู่บ้านบ่ไปก่อนไปก่อน
แบบมันดงใส่หมวกกันน็อก
พี่น้องเอ๋ยเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเอ๋ยกะสิ ประมาณนี้แหละตัวชิดจะได้เนาะ
คันสไลด์บ่ท่วงก็บ่ได้กิน อันการคัดจ้องใส่หมวกกันน็อกสไลด์
โอเคพี่น้องเอ๋ยเนาะเดี๋ยวเราสิปิดคลิปบัด ประมาณนี้แหละพี่น้องหนทางก็ยากลำบากโอ้มายากบ่นี่มันโคกน้อยบัดนี้พี่น้องเอ๋ย โอเคพี่น้องเอ๋ยเนาะสบายดีอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ๋ยกับทุลักทุเลพี่น้องเอ๋ยแต่ก็มาฮอดมาถึง บ้านของสาวเต็มแล้วพี่น้อง กินรถคันใหญ่นี่ก็สิเป็นรถผู้บ่าวเพิ่นเนาะอันนี้สลาย
แม่น
รถบักงามหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้บ่าวไทยคนนี้นี่บ่ธรรมดาเลยนี่พี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวตุชิดสิ พาพี่น้องลงไปเบิ่ง หน้าตาผู้บ่าวไทยเนาะ ว่าผู้นี่หน้าตาเป็นจังไดพี่น้องเนาะกะสิ
คือมาไกลดิ
คือมาไกลแท้กะสิไปเยี่ยมยามถามข้าวกันเบิ่งอะไรพี่น้องหักแพงกันไว้เนาะพี่น้องเนาะกะสิถามไทยเบิ่งว่ามาจังไดมา ใดมื้อใดสิกลับเนาะเพราะว่า ก็อยากให้พี่น้องเบิ่งนำอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่า คนบ้านใดเมืองใดเนาะหรือว่า คนไทยคนลาวเฮาก็อยู่นำกันได้ฮักกันได้แพงกันได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่า ไทยลาวเฮาความสัมพันธ์เนาะแน่นแฟ้นเสมอพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคพี่น้องตุชิดก็ได้สิได้อำลาพาจากพ่อพี่น้องไปเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอให้พี่น้องทุกคนจงมีสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องความเจ็บ อย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีพี่น้องเอ้ยเนาะจงมีแต่ความสุขกาย สบายใจพี่น้องนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสน เบิดสุขุสู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยสุดท้ายนี้ตุชิดก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี